ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสิม ตำบลโคกราม อำเภอจตุ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ มื้อนี้ก็มีงัวแม่ลูกงามๆ มาฝากครับ แม่ใหญ่ โครงสร้างใหญ่ หนาเอาไปเลี้ยง หนาเอาไปเก็บครับ เบิ่งลูกสาวลูกครับ ลูก KF68 ครับ ลูกก็ 5 เดือน 6 เดือนแล้วเด้ เบิ่งแม่เด้ครับ กินหญ้าดี ได้มาใหม่ งัวขาดน้ำเลี้ยง ขาดหญ้าเด้อครับ เบิ่งโลด ว่ามันงัวตัวน้อยๆ เด้ พุ้น ใหญ่ครับ งัวลูกแรกครับ แข้งขาดี เล็บดี หางดี รับประกัน ถกถอนเดือนหนึ่ง รับประกันสากลครับ เบิ่งมีท้าย เบิ่งให้รอบๆ ครับ ใหญ่ คนเลี้ยงมันขี้เมา มันค่ากินแต่เหล้า เพราะงัวมันจ่อย ทั้งบ่มีหญ้า อึดหญ้ากินครับ พุ้น เล็บดี หางลาง ลาบดินครับ หนาเลี้ยง พี่น้องทางไกลทางใกล้ หญ้าหลายๆ เอาไปเลี้ยงเลยครับ เอาไปใส่หญ้า ไปเห็นหญ้าหม่องใดแล้ว โอ้ย อ่อนซ้อนหญ้า ไปส่งงัวก็เลย หญ้าหลายอีหลีครับ เห็นแล้ว โอ้ย คือพ้องัวจ่อยเด้ เอาไปกินหญ้าบ่เกิน 10 มื้อครับ อ้วนเป็นตัวใหม่ครับ เกือบแม่นหัวหลุน แต่ว่าบ่หลุนนะครับเนี่ย เขาออกแพ้วพีวีนี่ละ มันสิออกหลุนหมดละครับ ลูกแรก ถืกหญ้าเข้าไปนี่ ผมว่า โอ้ย ตึงๆ แล้วนี่ แต่มันท้องมา มัน 6-7 หมื่นแล้วครับ งัวแม่นี่ แต่ตอนท้องอยู่ งัวบ้านๆ นี่แหละ งัวใกล้บ้านกันนี่แหละ หารออ้อมบ้านกินแต่เหล้า บ่จักเบิ่งงัวเบิ่งควายดอก พวกหมู่นี่ ว่ารับผิดชอบหยังดอก คันได้กินเหล้าแล้วครับ แต่มันสิได้ตายคาคอก เดี๋ยวก็บอกว่าคอกนั่นคอกนี่เด้อ งัวตาย มันบ่ตายจั่งใด มันบ่ได้กินหยัง เลี้ยงงัวบ่เป็นนะครับ เบิ่งครับ ความสูงอยู่ประมาณ 145 บวกลบครับ ใหญ่ครับ ใหญ่ได้ใหญ่ได้ยาวครับ ครับ เดี๋ยวผมไปไล่ลูกมันมากัน ลูกว่าอยู่นำแม่นี่ครับ ลูกก็งามครับ ลูกงามเลยครับ ลูกสุดยอดลูกเลย ได้เครื่องดำเบิดนะครับ ทั้งแม่ทั้งลูก คลิปดำหูดำครับ ไปไสล่ะ มันบ่ได้ผูกเชือกไว้ครับ เบิ่งครับ อ๋อ ครับ โอ้ยเนาะ ไปแล้วเนี่ย ครับ อ่ะ เดี๋ยวผมย่างนำไปเบิ่งใกล้ เบิ่งใกล้ๆ แม่ลูก ครับ มันบ่ได้เชือกล็อกคอไว้อะ ลูกงามครับ แข้งขาดี แข้งขาใหญ่นี่แหละ อนาคตแม่พอกแม่พันธุ์ ลูกมันนี่ผมย้านมันหลุนอยู่ เพราะหัวมันนอไหม นั่นแหละ ใหญ่ งาม ได้เครื่องดี ยาวดี เครื่องดำเบิดครับ นี่ ลูก 5 เดือน 6 เดือนครับ ถ้าลูกเหลือกินแล้ว ลูก KF68 นะครับ ครับ ไปหาแม่ หาแม่เด้อ ไปย่างนำท้ายเอาฮะนี่ โอ้ ครับ ลูกงามครับ ถือว่าคุ้มครับ พูดว่างามๆ ครับ คุ้ม คุ้ม แสนคุ้มครับ ลูก 5-6 เดือน KF68 เปิดราคาไว้แม่ลูก ครับ 45,000 นะครับ ก็สามารถต่อรองได้ ส่งให้ฟรีพร้อมครับ ทั่วอีสานเฮาครับ นี่ ผมว่ามันคุ้มแสนคุ้ม มันเป็นงัวใหญ่ครับ เอาไปเลี้ยงอ้วนขึ้นนี่ โอ้ย บ่ผิดหวังอะ ขายเป็นแสนหมดครับ พู้น เบิ่ง เบิ่งบัดนี้ เบิ่งมันอยู่นำกันครับผม นั่นล่ะ นั่นน่ะ โอ้ย งาม มันสดดีลูกแรก น่าเลี้ยง น่าเก็บ ครับ พู้น โอ้ย งามครับ งาม ลูกสาวก็สุดยอดนี่ ได้เครื่องเบิดทั้งแม่ทั้งลูก ได้สดครับ ครับ เบิ่งโลดครับ ก่อนพิจารณาเบิ่งคักๆ ผมสิถ่ายเบิ่งคักๆ ครับ นั่นแหละ น่าเลี้ยงครับ น่าเก็บ ผู้มีตังค์มีเงินหลายๆ ซื้อไปโลดยามเนี่ยครับ แต่ออกยามพุ้นก็ได้ เกี่ยวข้าวแล้ว ปีใหม่นี่ ได้ราคา ได้กำไรงามครับ ไปต่อได้เด้อคู่นี่ ผมสิเปิดราคาย้ำอีกทีหนึ่ง อันที่ผู้บางคนก็สิว่าบ่บอกราคา บอกช้า อันที่ว่า บอกอีกครับ 45,000 ครับ ต่อรองได้ ส่งให้ฟรีครับ ส่งให้ไว ส่งให้ด่วนเลยครับ ขอแต่ให้โทรมาครับ พี่น้องมักโทรมา ผมไปส่งให้ทันทีเลยครับ บ่เลือกยาม บ่เลือกเวลาเลย ถึงไหนถึงกันครับ เบิ่งวนเบิ่งหัว โอ้ย กินหญ้าครับ เสียหิว บ่มีหญ้าให้กินเนาะ หญ้าก็บ่โป่ง แห้งแล้งหลาย หว่านไว้ก็เนี่ย มันบ่เกิดเด้ หว่านลูซี่ไว้ มันคือบ่เกิดบ่ มันไถเลิกโพด มันเกิดหญ้าธรรมชาติเด้ หญ้าแปหญ้าหยังครับ นั่นล่ะ โคตรอ่ะ โอ้ย น่าเลี้ยงครับคู่นี้ครับ ถืกตัวละ 20,000 กว่าบาท สำคัญว่ามันเป็นงัวใหญ่ บ่แม่นงัวน้อยครับ นี่ล่ะ เอาไปเข้าคอกเข้าฟาร์มเลยครับ สุดยอดครับ อ๋อ วนให้เบิ่งคักๆ รอบๆ ครับ ครับ อยากสั่นจักหน่อยเด้อมือครับ ก็ธรรมดาล่ะ คนมันย่างมันบ่แม่นได้ตั้งถ่ายเลย มันก็ต้องติงต้องสั่นแน่แหละ แต่เขาถ่ายหนังยังตีลังกาอยู่ตัว มันคือจั่งได้อยู่ คือเบิ่งจนจบอยู่ เบิ่งหนังก็เลย ครับผม เบิ่งลูกครับ เบิ่งลูกอีกครับ ถ่ายเบิ่งใกล้ๆ ลูก โอ้ย เหลือกิน พุ้น โอ้ น่าเอาไปเลี้ยง น่าเก็บเด้อครับเด้อ พี่น้อง ผู้ใดสนใจ มีเงินหลายเก็บไว้เลย โทรก่อนได้ก่อนครับ คือมื้อวานล่ะ ผู้ใดโทรก่อนก็ได้ก่อนล่ะครับ กับสายบ่ได้รับก็ขอโทษขออภัยเรื่องเดียวครับ มันบ่ได้ถือโทรศัพท์ตลอด เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ครับ นั่นล่ะ ครับ ว่าสิโทรกลับก็ผู้อื่นโทรมาก่อนนี่ก็เลยได้ให้ผู้อื่น นั่นล่ะ มันเป็นจั่งซั้นครับ เห็นใจอยู่ข้างใจเลย ขอโทษขออภัย รับสายบ่ทัน เอา ครับผม 45,000 ครับ ย้ำจักสามเทื่อครับ ครับผมครับ ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับผมครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ ครับ ครับ